ล่าไปบานาฮาเกนบ่ไปโรงเรียนบ่ลูก น่าสิไปโรงเรียนบ่ลูก กราบสวัสดีจ้าทุกท่าน มื้อนี้นะจ้าสาวแหล่สิพาพี่น้องไปปลูกมันฝรั่งเนาะ เพื่อจะได้เอาไปกินเก็บไว้กินหน้าหนาวนะจ้ะพี่น้อง แต่อันดับแรกเราต้องไปยกร่องก่อนเนาะ ยกร่องขึ้นคือจั่งเฮาสิปลูกสตรอเบอรี่อะจ้ะ สาวแหล่ก็สิซื้อมันฝรั่งแบบนี้มาปลูกเนาะ หลังจากที่เฮาซื้อเป็นถุงแบบนี้มาแล้วเนาะ อันนี้คือว่าซื้อมากิน ซื้อมากินเนาะพี่น้อง เนี่ย ซื้อมากิน บัดนี้สาวแหล่ก็เลยแบ่งส่วนหนึ่งอะจ้ะพี่น้อง แบ่งอีกส่วนหนึ่งใส่ในถุงแบบนี้ แล้วก็เอาไว้ในบ้านเพื่อจะให้เขางอกขึ้นมา เพื่อเราจะได้นำเอาไปปลูกอีกรอบต่อไปเนาะ พอเฮาใส่ในถุงนี่ปิดฝาเรียบร้อย แต่ว่าเฮาก็สิเปิดให้มีลมเข้านิดนึงนะจ๊ะพี่น้อง ประมาณสักประมาณ 2 อาทิตย์ เขาก็สิแตกหน่อขึ้นมาแบบนี้จ้ะ เขาก็สิแตกหน่อขึ้นมาแบบนี้เนาะ พอเขาแตกหน่อออกมา เฮาก็เอาไปปลูกได้เลยจ้ะพี่น้อง หรือเฮาสามารถแบ่งได้อีกได้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เขาแตกหน่อขึ้นมาจั่งซี้เนาะ เฮาก็สามารถแบ่งแบบนี้ เฮาก็แบ่งแบบนี้ พอเวลาเฮาจะปลูก เฮาก็เอาตรงที่หน่อเขากำลังขึ้นนี่ ตั้งไว้จั่งซี้เนาะ ส่วนผักที่สาวแหล่เพาะไว้ในบ้านเนาะจ้ะ สาวแหล่ทันได้เอาออกไปปลูกแล้วจ้ะ เพราะว่าตอนกลางคืนอากาศมันก็ยังหนาวอยู่เนาะ และอีกอย่างหนึ่งผักพวกนี้นะ มันทนความหนาวบ่ค่อยได้เนาะ นอกเสียจากแดด มีแดด อากาศบ่หนาวจั่งซี้ สาวแหล่ก็เลยเอาไว้ในบ้านก่อน แล้วคันถามว่า เอาคือบ่ซื้อบ้านที่เขาเจ้าไว้เฉพาะเพาะผักเพาะอิหยัง แล้วก็เอาผักน่ะใส่ไว้ในบ้าน บ้านได้ปลูกผักเนาะ อันที่สาวแหล่บ่ซื้อนั่นก็คือว่า มันแพงจ้ะ คันสมมุติว่าคิดเป็นเงินอยู่นี่มันก็บ่แพงดอกเนาะ แต่คันคิดเป็นเงินไทย สาวแหล่ว่ามันแพง บ้านหลังหนึ่งคันแบบเป็นบ้านพลาสติกจั่งซี้มันก็ 400-500 โครน ตีเป็นเงินบ้านเฮาก็ 1,000 กว่า 2,000 กว่าเนาะ สาวแหล่เสียดายเงินเนาะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งมันบ่ทน มันบ่ทนนำ มันก็สิใช้ได้เทื่อเดียว หรือว่าคันลมพัดมาแฮงๆ ซี้มันก็สิพังเนาะ แบบอย่างดีก็มีอยู่จ้ะอย่างดีก็โอ้ เป็น2-3 หมื่นบ้านเฮานะ <laughs> สาวแหล่ก็บ่ซื้อดอก อันใดที่เฮาสิประหยัดได้เฮาก็ประหยัด นั่นก็คือเวลาเราเพาะเสร็จแล้ว เวลาเราจะเพาะผักเราก็เอามาไว้ในบ้านเราเนาะ ตรงใดที่มันมีพื้นที่เหลือเฮาก็เอาผักมาไว้ในนั้น ประหยัดต้นทุนไม่ต้องซื้อไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเนาะพี่น้อง ปลูกเบิ่งผักพาพี่น้องเบิ่งผักเสร็จแล้วสาวแหล่ก็สิไปปลูก มันฝรั่งอ้ออีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะอีกอย่างหนึ่งเนาะคือมันฝรั่งที่สาวแหล่สิปลูกตอนนี้นั่นก็คือว่าเขาสามารถทนความหนาวได้เนาะมันบ่คือผักบ้านเฮาเนาะเพราะว่าสาวแหล่เพาะอยู่นี่คือว่าเป็นผักบ้านเฮาเนาะพี่น้องสตรอเบอรี่หรือมันฝรั่งเฮาสามารถปลูกได้ตอนนี้เพราะว่าเขา ทนความหนาวได้อยู่จ้ะพี่น้องสาวแหล่สิไปปลูกมันฝรั่งส่วนพ่อน้องเอลินาทาสีบ้านจ้ะพี่น้อง สร้างจำเป็น คันจ้างมันก็แพงเนาะเสียเงินอันใดที่เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดเนาะพี่น้อง พอยกร่องขึ้นแล้วจ้ะ ยกร่องขึ้นแล้ว แต่ว่าสาวแหล่บ่ได้ยกขึ้นสูงนะจ้ะเพราะว่า เฮาต้องขุดเอาเนาะ เมื่อย สาวแหล่เลยยกหน่อยๆพอเฮายกร่องเสร็จแล้วเฮาเฮ็ดเป็นหลุมจังซี่แล้วเฮาก็เอาน้ำหยอดลงก่อนจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็สิเอามันฝรั่ง ที่เขาแตกหน่อขึ้นมาแล้วเนี่ย ตั้งแบบนี้เนาะพี่น้อง ถุงมือมีอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าเนี่ย สาวแหล่บ่มักเนาะบ่มักใส่ถุงมือมันบ่ถนัด แล้วเราก็บีบให้แน่น ให้เฮาสังเกตเนาะพี่น้องว่าอันใดที่หน่อเขากำลังสิขึ้น ให้เฮาจับเขาตั้งขึ้นเนาะ ฝรั่งจั่งซี้ คือจั่งผักจั่งซี้ หรือสตรอเบอรี่จั่งซี้ เฮาก็ปลูกในหน้าร้อน หลังจากนั้นมันฝรั่ง ถ้าเป็นมันฝรั่งเฮาก็เอาไว้ห้องใต้ดินเนาะ เพราะว่าอยู่ต่างแดนเกือบจะทุกหลังคาเรือนเนาะ เขาจะมีห้องใต้ดิน เฮาเอาไปเก็บไว้นั่น ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นหมากบลูเบอร์รี่ป่า หรือหมากสตรอเบอรี่ เฮาก็เอามา เขาเอิ้นว่าหยังกันล่ะพี่น้อง เอามากวนเป็นแยม หรือเอามาเฮ็ดเอาน้ำมันแล้วแช่ตู้เย็นไว้ให้ลูกกิน หรือเฮาก็เอาแบบเป็นหน่วยใส่ถุง แล้วก็ใส่ช่องฟรีซแช่ไว้ ผักก็คือกันจ้ะ ผักสาวแหล่ก็สิเอาแช่ช่องฟรีซไว้เนาะ เห็ดหมู่เนี่ย คันเฮาเก็บมาแล้ว เฮาเก็บจากป่ามาแล้ว เฮาก็เอามาลวกน้ำ ลวกน้ำแล้วเฮาก็แช่ช่องฟรีซไว้กินหน้าหนาว เฮาก็ประหยัดได้อีกหลายอย่าง แต่สาวแหล่สิปลูกอีกอยู่จ้ะ อันนี้คือลองปลูกให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะ แล้วก็เฮามาเบิ่งสตรอเบอรี่ที่สาวแหล่ปลูกไว้ บ่ตายเด้อจ้ะพี่น้อง สตรอเบอรี่ไม่ตายนะคะ สตรอเบอรี่นี่ปลูกหลายอยู่ แล้วก็ส่วนหม่องเดิ่นนี่ สาวแหล่ก็สิปลูกผักเนาะพี่น้อง ปลูกผัก ก็เลยไปปลูกมันฝรั่งไว้หม่องข้างอ้อมนี่ เพราะว่ามันฝรั่งสาวแหล่สิปลูกอ้อมพื้นที่ที่จะปลูกผักเลย พอเฮาปลูกเสร็จแล้ว เฮาก็หดน้ำซ้ำอีกรอบนึงเนาะพี่น้อง นี่จะเป็นวิถีชีวิตการใช้ชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนเนาะจ้ะพี่น้อง ปลูกผัก ปลูกหญ้าในสวน เก็บไว้ถ้ากิน ประหยัดต้นทุน ปลอดสารพิษ ที่สำคัญคันเฮาปลูกหลาย เฮาก็สามารถเก็บได้ เก็บไว้กินจนฮอดหน้าหนาวได้เนาะ ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย